สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับที่ติดตามในช่องตักศิลาโหรา Channel นี้ครับผม ผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาครับในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับขอโปรโมทในสถาบันตักศิลาของเรานะครับณวันที่ 24 วันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ใกล้จะถึงนี้นะครับผม 24นะครับผมพฤษภาคมนี้นะครับมีการแจกทานนะครับแจกข้าวสารอาหารแห้งหน้าที่สถาบันของเรานะครับสถาบันของเราอยู่ตั้งอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่าง พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ และสถานีรถไฟฟ้าช้างเอราวัณอยู่กึ่งกลางอยู่ติดถนนใหญ่นะครับผมท่านใดที่จะมาร่วมบุญร่วมทานกันขอเชิญนะครับผมณเวลา 16.00 น.นะครับผมเรียนเชิญสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ช่วยกรุณากดถูกใจ กดแชร์เป็นแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นฝันกำลังใจและเป็นสะพานบุญให้แก่คนอื่นทั่วไปด้วยนะครับผมในเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับผมจับดาวในอากาศให้แปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวนะครับผมมี4ดวงดาวเช่นเคยครับดวงดาวดวงแรกคือดาวอาทิตย์นะครับผม อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธนะครับดาวอาทิตย์คือ1นะครับดาวพุธคือ4ครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือราหูนะครับ ตามต่อขึ้นมาก็คือดาวอังคารนะครับเลข3นะครับ4ตัวนี้เช่นเคยนะครับผมไฟกันดูนะครับไฟอย่างนี้นะครับไฟกันก็ได้ครับ18นะครับ43ครับ14ครับ83ครับ13ครับ48ครับ3ตัวนะครับ3 4 1ครับ4 1 8ครับแค่นี้ครับจับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวกันนะครับผม ผมก็ ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบในศาสตร์ตัวเลขนะครับผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับลิงก์แล้วก็ ไลน์ท่านใดที่ชื่นชอบก็เข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาพิสูจน์กันดูว่าจับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงไหม ไลน์เบอร์ไลน์ส่วนตัวของผมก็คือเบอร์โทรนะครับ063 629 7451 063 629 7451ครับเรียนเชิญทุกท่านครับมาจับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินกันครับผม วันนี้ก็ขอจบนะเพียงเท่านี้นะครับผม ครับผมสวัสดีครับผม